ตัวตึงแผนกช่าง ตู้ช่าง ซี ทู เก็บของได้เยอะ เป็นโต๊ะช่างแบบมินิก็ได้ เข็นแล้วทรงอย่างเท่อะว้าวใครเห็นก็ต้องมีเหล่มอง ใช้ของอะไรอะบอกให้เลยของมันต้องมี รุ่นนี้คุ้มมาก ด้านในจัดให้ถึง สาม ชั้น แต่ละชั้นกั้นช่องมาให้อย่างดี เหมาะกับการวางแยกเครื่องมือเป็นระเบียบเข้าที่ เพื่อความเท่ขั้นสุดจะซื้อกล่องอะไหล่มาวางเพิ่ม ช่วยจำแนกของได้ง่าย ก็จะดูเป็นระเบียบขึ้นครับ ด้านข้างเป็นตะแกรงลวด แต่ไม่ได้มีไว้ปิ้งย่างนะครับ มีไว้เพื่อเข็นของและไม่ให้ของกระเด็นหล่นจากตัวรถที่สำคัญมองเห็นข้างในเป็นแบบ ซี ทู ใส่อะไรไว้ไม่ลืมแน่นอน โครงสร้างจากเหล็กทนมาก รับน้ำหนักได้ถึง สามสิบ โล ด้านบนเป็นโต๊ะช่างแบบมินิ รองรับงานช่างเบาๆ ประเภทตัดเจาะเลื่อย หรือจะใช้วางของเฉยๆก็ทำได้นะครับ แล้วไม่ต้องกลัวว่าของจะหาย ประตูด้านหน้ามีระบบล็อกพร้อมกุญแจ เป็นไงกันบ้างครับ ตู้เครื่องมือเคลื่อนที่ ToolMax ที ซี สิบสี่ ดีขนาดนี้ไม่จัดไว้เหรอ?